สวัสดีค่ะ ต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่วงเวลาของ วีริน Inspires เวทีข่าวของคุณทาง Facebook และ YouTube Channel สถานีรักโลก 360 องศา Entertainment จำกัดค่ะ เราพบกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาบ่ายๆแบบนี้นะคะ กับประเด็นข่าวที่น่าสนใจทั้งในและก็ต่างประเทศด้วย ทุกเรื่องราวข่าวสารไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนไม่ตกข่าว เมื่อติดตาม วีริน Inspires เวทีข่าวของคุณค่ะ ซึ่งในวันนี้พาดหัวข่าวอย่างยิ่งใหญ่ เป็นโอกาสมหามงคลอย่างยิ่งเลยนะคะของประเทศไทยเมื่อมีการจัดเตรียมพิธีสำคัญในช่วงระหว่างวันที่ 22 กุมภาพันธ์ ยาวไปจนถึงเดือนมีนาคมเลยค่ะ นั่นคือการจัดทำพิธียิ่งใหญ่อลังการทางด้านพระพุทธศาสนานะคะ โดยกระทรวงวัฒนธรรม เรื่องของการอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุจากประเทศอินเดียสู่สยามประเทศของเราค่ะ อีกสักครู่หนึ่งปอจะมีรายละเอียดนะคะนอกเหนือจากนี้วันมาฆบูชาที่จะมาถึง 24 กุมภาพันธ์ ถือว่าเป็นวันสำคัญอย่างยิ่งของพุทธศาสนิกชนทั่วโลกเลยนะคะ ขณะเดียวกันเรื่องของสุขภาพยังคงต้องตามกันต่อ การแถลงข่าวชี้แจงเรื่องกรณีวัคซีน mRNA ว่าเป็นสาเหตุทำให้เกิดลิ่มเลือดสีขาวหรือไม่อย่างไร ซึ่งเป็นข่าวฮือฮามาหลายวัน แต่ว่าได้รับการยืนยันเรียบร้อยแล้วว่าเป็นเรื่องปกติที่จะเกิดขึ้นในมนุษย์ได้ โดยอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับวัคซีนแต่อย่างใด เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งปอจะลงรายละเอียดเรื่องนี้เช่นเดียวกันค่ะ ขณะเดียวกันกิจกรรมที่เปิดตัวแอนิเมชัน เณรน้อยอัจฉริยะนะคะเรารู้จักแต่อิคคิวซังใช่ไหมคะแต่วันนี้เนี่ยการ์ตูนแอนิเมชันฝีมือของคนไทยค่ะ นำเสนอเณรน้อยอัจฉริยะสร้างสรรค์สนุกครบทุกรสเป็นอย่างไรอีกสักครู่ติดตามรายละเอียดทั้งหมดในวีริน Inspire เวทีข่าวของคุณค่ะ
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวตราฉลากทองและตราแม่ครัวฉลากทองซอสหอยนางรมตราแม่ครัวตราแม่ครัวอร่อยชัวร์ทั่วไทยขอบพระคุณตราแม่ครัวองค์กรทำดีเพื่อสังคมร่วมติดอาวุธทางปัญญาให้เรารู้เท่าทันข่าวทั้งเศรษฐกิจการเมืองสังคมสุขภาพสิ่งแวดล้อมโรคภัยไข้เจ็บต่างๆและสถานการณ์ด่วนประจำวันด้วยนะคะขอบพระคุณตราแม่ครัวค่ะและแน่นอนขอขอบพระคุณ Waste by Delivery คิดขายขยะคิดถึง Waste by Delivery โดยดร.อิทธิกรศรีจันบานสถานีรีไซเคิลวงพาณิชย์สุวรรณภูมิรับซื้อขยะถึงบ้านด้วย Waste by Delivery นะคะและแน่นอนท่านผู้ชมค่ะเปิดพื้นที่ข่าวให้ท่านผู้ชมได้มีส่วนร่วมกับทุกข่าวที่ปอรายงานด้วยการส่งคอมเมนต์และความคิดเห็นที่ใต้ไลฟ์นี้นะคะเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ให้กำลังใจกันและกันให้กำลังใจน้องๆทีมงานหลังกล้องทุกคนเลยนะคะกดแชร์ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ไปสู่เพื่อนร่วมสังคมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการรับชมครั้งต่อไปค่ะเอาล่ะตอนนี้เราจะเริ่มกันเลยนะคะกับคอลัมน์หลักอยากเล่าข่าวนี้อยากเล่ามากจริงๆเพราะถือว่าเป็นโอกาสมหามงคลอย่างยิ่งของปวงชนชาวไทยค่ะเมื่อรัฐบาลไทยเตรียมจัดพิธีรับพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุจากสาธารณรัฐอินเดียในวันนี้นะคะ 22 กุมภาพันธ์โดยจะเป็นการเดินทางมาถึงของคณะผู้บริหารคณะรัฐบาลของทางสาธารณรัฐอินเดียถึงประเทศไทยค่ะหลังจากนั้นก็จะมีพิธีอย่างยิ่งใหญ่ไล่กันไปตั้งแต่วันที่ 23 24 กุมภาพันธ์จนถึงวันที่ 26 กุมภาพันธ์เป็นวันสำคัญอย่างยิ่งของพระสงฆ์นิกรชาวไทยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินทรงสักการะบูชาพระบรมสารีริกธาตุแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและพระอรหันตธาตุของพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะด้วยนะคะเพื่อความเป็นสิริมงคลและภารกิจครั้งนี้ยิ่งใหญ่เหลือเกินนะคะสำหรับกระทรวงวัฒนธรรมเพราะนี่คือการจัดกิจกรรมเป็นครั้งแรกของปี 2567 ซึ่งเป็นปีมหามงคลสมัยที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มีพระชนมายุถึง 72 พรรษานะคะก็คือเป็นโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ค่ะดังนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องยิ่งใหญ่สำคัญมากๆเราไปติดตามรายละเอียดกันเลยนะคะ วันนี้ 22 กุมภาพันธ์ เวลาประมาณ 13 นาฬิกา พระท่านเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม ท่านได้เตรียมจัดพิธีอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุจากท่าอากาศยาน 2 กองบิน 6 ดอนเมือง ซึ่งเป็นการอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และพระอรหันตธาตุของพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะนะคะ พระอัครสาวกเบื้องซ้ายและเบื้องขวาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าศาสตร์ของไทยและประเทศเพื่อนบ้านจะได้ สารจี จากสาธารณรัฐอินเดีย จึงขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชนและศาสนิกชนทุกๆท่านนะคะ ร่วมรับขบวนอัญเชิญมาประดิษฐานเป็นการชั่วคราว ณ มณฑลพิธีท้องสนามหลวง ในวันที่ 23 กุมภาพันธ์ 2567 โดยขบวนอัญเชิญจะเริ่มในช่วงเวลาประมาณ 16 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาจากพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนคร เคลื่อนขบวนรอบสนามหลวง เข้าสู่มณฑลพิธีท้องสนามหลวงค่ะโดยประชาชนสามารถร่วมรับชมขบวนอัญเชิญได้ตามเส้นทางที่ขบวนเคลื่อนผ่าน สำหรับในส่วนภูมิภาคเองนะคะ งานใหญ่ครั้งนี้จะเดินทางไปในส่วนภูมิภาคด้วย อัญเชิญไปประดิษฐานในส่วนภูมิภาคใน 3 จังหวัด ให้ประชาชนได้กราบสักการะบูชาค่ะ คือภาคเหนือจะอยู่ที่วันที่ 5 ถึง 8 มีนาคม เวลา 9 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกา ณ หอคำหลวง อุทยานหลวงราชพฤกษ์จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ แล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ระหว่างวันที่ 10 ถึง 13 มีนาคม 9 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกาเช่นเดียวกัน ณ วัดมหาวนาราม จังหวัดอุบลราชธานี จากนั้นจะเสด็จไปยังพื้นที่ภาคใต้นะคะ ในส่วนของพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุ ภาคใต้วันที่ 15-18 มีนาคม 9 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกา ณ วัดมหาธาตุวชิระมงคล จังหวัดกระบี่ และในทุกๆวันตั้งแต่เวลา 17 นาฬิกาเป็นต้นไปด้วยนะคะ จะจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์เสริมสิริมงคลให้กับศาสนิกชนที่เข้ากราบสักการะพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุของพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะค่ะโดยในแต่ละพื้นที่จะมีพิธีเจริญพุทธมนต์ตามอัตลักษณ์ของแต่ละพื้นที่อย่างยิ่งใหญ่ ก็ขอความร่วมมือประชาชนที่เข้าร่วมงานในครั้งนี้ แต่งกายด้วยชุดสุภาพและสีสุภาพ งดเว้นสีดำนะคะ แล้วก็จะมี การ กราบสักการะบูชาเพื่อความเป็นสิริมงคลโดยพร้อมเพรียงกัน แสดงให้เห็นถึงพลังของพุทธศาสนิกชนชาวไทย ที่มีความเลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธศาสนาแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และถือว่าเป็นการ สร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้กับประเทศไทยด้วยในการอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุ ในรอบ 120 ปีเลยทีเดียวที่จะเป็นการเสด็จมาพร้อมกับพระอรหันตธาตุของพระโมคคัลลานะและก็พระสารีบุตรด้วยนะคะ สำคัญอย่างยิ่งก็คือในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 แห่งองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยค่ะเอาละค่ะท่านผู้ชมค่ะจากข่าวที่เป็นสิริมงคลมากๆไปต่อกันเลยกับวันมาฆบูชาที่จะมาถึงนี้เรามาเรียนรู้และรู้จักความสำคัญของวันมาฆบูชาไปด้วยกันในอยากเล่าข่าวนี้เลยค่ะ วันมาฆบูชาในปีนี้ตรงกับวันเสาร์ที่ 24 กุมภาพันธ์ ตามประวัติก็คือตามพุทธประวัตินะคะ เมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสรู้ได้ 9 เดือน โดยประทับที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน เพื่อโปรดปัญจวัคคีย์ นะคะที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวันค่ะ จากนั้นได้เสด็จจากพาราณสีกลับสู่แคว้นมคธ แล้วก็มีการโปรดพระเจ้าพิมพิสารพระราชาแห่งแคว้นมคธ พร้อมทั้งบริวาร และทรงรับการถวายเวฬุวันจากพระเจ้าพิมพิสารซึ่งเป็นอารามแรกแห่งพระพุทธศาสนาด้วย ในขณะเดียวกันก็ทรงได้พระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะเป็นอัครสาวกขวาและซ้ายโดยมีบริวารของทั้งสองออกบวชตามมาด้วย250รูปค่ะ วันที่พระสารีบุตรบรรลุพระอรหันต์นั้นตรงกับวันมาฆปูณรมีนะคะ ราตรีนั้นมีจตุรงคสันนิบาตพระพุทธองค์จึงทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์ในที่ประชุมพระอรหันต์ 1,250 รูป โดยมิได้นัดหมายค่ะ ก็ทำให้ในเหตุการณ์ครั้งนั้นเรียกว่าจาตุรงคสันนิบาตคือองค์ประกอบสำคัญ4ประการเกิดขึ้นคือ 1. แสดงแก่พระอรหันต์ 1,250 องค์ 2. พระอรหันต์นั้นได้รับการอุปสมบทจากพระพุทธเจ้าที่เรียกว่าเอหิภิกขุอุปสัมปทามาจากทั้งทิศทั้ง4 3. มาพร้อมกันโดยไม่ได้นัดหมายล่วงหน้า 4. เป็นวันพระจันทร์เต็มดวงค่ะ ส่วนโอวาทปาติโมกข์ธรรมนูญหรือหัวใจพระพุทธศาสนาเป็นพุทธวจนะ3คาถาครึ่ง ที่อาจารย์ประยงสุวรรณบุปผากล่าวในหนังสือธรรมาภินันท์ลำดับที่2ท่านว่าต่อมาพระสงฆ์ต้องฟังสวดโอวาทปาติโมกข์นี้ทุกกึ่งเดือนนานถึง20ปีก่อนจะเปลี่ยนมาสวดพระปาโมกข์อย่างทุกวันนี้ค่ะโอวาทปาติโมกข์ประกอบไปด้วยหลักการ3ก็คือ สัพพปาปัสสะอาการนัง กุสลัสโสปปะสัมปทาสจิตตปริโยทปนังเอตังพุทธศาสนังแปลว่าพระพุทธเจ้าตรัสสอนอย่างนี้ว่าไม่ทำบาปทั้งปวงทำแต่กุศลกรรมความดีและชำระจิตใจให้สะอาด นั่นคือวันสำคัญของวันมาฆบูชานะคะตอนนี้เราจะไปดูเรื่องของสุขภาพซึ่งถือเป็นเรื่องใหญ่เหมือนกันท่านผู้ชมเพราะว่าตอนนี้เรื่องของโรคไข้เลือดออกอันตรายติดเชื้อซ้ำครั้ง2หมอเตือนต้องฉีดวัคซีนเป็นอย่างไรติดตามในอยากเล่าข่าวนี้ค่ะท่านผู้ชมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะทีมข่าวทีมงานของเรานะคะตอนนี้นะคะเราจะต้องช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้กับแฟนข่าวเพื่อที่จะได้แจ้งข่าวสำคัญเกี่ยวกับโรคไข้เลือดออกให้ได้รับทราบกรมควบคุมโรคได้เปิดเผยว่ามีตัวเลขผู้ติดเชื้อไข้เลือดออกสูงถึง 156,079 รายแล้วก็เสียชีวิต 175 รายนายแพทย์บารมีพงษ์ลิขิตมงคลแพทย์ผู้ชำนาญการเวชศาสตร์ครอบครัวศูนย์อายุรกรรมโรงพยาบาลวิมุตติและก็มีการแนะนำวิธีป้องกันรักษาเพื่อรับมือกับไข้เลือดออกขั้นรุนแรงอาจอันตรายถึงชีวิตได้ เพราะว่าตอนนี้เนี่ย นอกจากเราจะต้องรับมือกับอากาศร้อนชื้นก็ยังจะต้องเจอกับแมลงต่างๆที่เข้ามาในบ้านโดยเฉพาะยุงลายซึ่งเติบโตในเมืองร้อนได้ดีแล้วก็มักจะสร้างความรำคาญกัดตามร่างกายทำให้เกิดตุ่มแดงมีอาการคันอาการแพ้นะคะ หากว่าเราติดโรคไข้เลือดออกครั้งแรกอาจจะไม่มีอาการหรือมีอาการเพียงเล็กน้อย แต่ถ้าติดเชื้อซ้ำเป็นครั้งที่2เชื้อต่างสายพันธุ์กับครั้งแรก คนไข้มีโอกาสที่จะมีอาการรุนแรงได้ค่ะ โรคไข้เลือดออกแบ่งเป็น 3 ระยะก็คือระยะแรกคือระยะไข้สูงจะมีไข้มากกว่า 38.5 องศาเซลเซียส เรียกว่ามีไข้สูงเฉียบพลัน จะมีภาวะปวดศีรษะปวดกล้ามเนื้อปวดข้อปวดกระดูกคลื่นไส้อาเจียนปวดท้องนะคะระยะที่ 2 ก็คือระยะวิกฤต หลังจากระยะไข้ผู้ป่วยไข้เลือดออกเดงกีส่วนใหญ่จะเข้าสู่ระยะวิกฤตในวันที่ 5-7 ของไข้ ซึ่งเป็นระยะที่มีการรั่วไหลของน้ำออกจากหลอดเลือด บางครั้งอาจมีความรุนแรงมาก จนทำให้ผู้ป่วยเกิดภาวะเดงกีช็อก และมีโอกาสเสียชีวิตได้ ระยะสุดท้ายคือระยะฟื้นฟู หลังจากผู้ป่วยไข้เลือดออกแดงกี่อยู่ในระยะวิกฤตนานประมาณ 24-48 ชั่วโมงก็จะเริ่มเข้าสู่ระยะฟื้นตัว โดยเป็นเรื่องช่วงที่ร่างกายค่อยๆฟื้นตัวจากอาการต่างๆ ดีขึ้นอย่างรวดเร็วตามลำดับด้วยค่ะ ตอนนี้นะคะ แพทย์จึงแนะนำให้มีการฉีดวัคซีนกันติดเชื้อ เพราะว่าสามารถช่วยได้ถึง 80% ค่ะท่านผู้ชมช่วยกันแชร์ไปให้เพื่อนๆด้วยนะคะ เอาละค่ะ ต่อกันที่เรื่องของวัคซีน mRNA ที่เป็นข่าวมาหลายวันทีเดียว ข้อเท็จจริงก็คือสถาบันวัคซีนออกแถลงการชี้แจงลิ่มเลือดสีขาวไม่ได้เกิดจากวัคซีนโควิด mRNA ตามที่เป็นข่าว ติดตามในอยากเล่าข่าวนี้เลยค่ะ จากกรณีที่มีการเผยแพร่ส่งต่อข้อมูลเกี่ยวกับการพบปะสิ่งแปลกปลอมซึ่งมีลักษณะเป็นลิ่มเลือดสีขาวในหลอดเลือดผู้เสียชีวิตที่ได้รับการฉีดวัคซีนโควิด -19 แล้วก็ระบุว่าสามารถพบสิ่งแปลกปลอมนี้ได้ในผู้ที่ยังมีชีวิตที่ได้รับการฉีดวัคซีนโควิด -19 ซึ่งสร้างความตื่นตระหนกให้กับประชาชนในวงกว้างค่ะ ล่าสุดเลยก็คือสถาบันวัคซีนแห่งชาติออกแถลงการชี้แจงข้อเท็จจริงในเรื่องนี้เรื่องลิ่มเลือดสีขาวนะคะว่าเกี่ยวข้องกับวัคซีน mRNA วัคซีนโควิด -19 หรือไม่ท่านบอกไว้อย่างนี้ค่ะสถาบันวัคซีนแห่งชาติและภาคีเครือข่ายผู้เชี่ยวชาญไม่ได้นิ่งนอนใจกับประเด็นกังวลดังกล่าวจึงได้มีการประสานงานไปยังแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านนิติเวชศาสตร์และผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวข้องที่ได้รับข้อมูลนะคะก็คือรูปสิ่งแปลกปลอมที่อ้างถึงเดี๋ยวเต็มหน้าจอให้ท่านผู้ชมเห็นภาพหน่อยนะคะ รูปสิ่งแปลกปลอมที่เห็นอยู่นี้นะคะไม่ใช่ความผิดปกติของเลือดที่เกิดจากการฉีดวัคซีน mRNA แต่อย่างใดเป็นเพียงการตกตะกอนของโปรตีนซึ่งเป็นส่วนประกอบของเลือดที่เกิดขึ้นภายหลังจากการเสียชีวิตแล้วซึ่งเป็นปรากฏการณ์ตามธรรมชาติที่พบได้เป็นปกติในผู้เสียชีวิตและพบมาตั้งแต่ก่อนมีการระบาดหรือมีการใช้วัคซีนโควิด -19 อยู่แล้วค่ะโดยปรากฏการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นเนื่องจากว่าเมื่อมีการเสียชีวิตระบบหมุนเวียนของเลือดรวมทั้งระบบอื่นๆในร่างกายจะหยุดทำงานจากนั้นเม็ดเลือดแดงจะมีการตกตะกอนตามแรงโน้มถ่วงของโลกไปนะคะก่อนที่จะแยกออกมาจากน้ำเลือดซึ่งในน้ำเลือดก็ยังมีโปรตีนที่ทำหน้าที่ช่วยในการแข็งตัวของเลือดด้วยคงเหลืออยู่และก็เกิดการแข็งตัวขึ้นตามธรรมชาติเป็นโปรตีนเส้นใหญ่ทำให้เกิดเป็นลิ่มโปรตีนสีขาวลักษณะดังกล่าวนั่นเองค่ะ สำหรับข้อมูลที่ระบุว่าสามารถพบ white clot นี้ได้ในเลือดของผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่ด้วยนั้น สามารถอธิบายด้วยหลักการทางโลหิตวิทยานะคะ โลหิตวิทยาบอกไว้ว่า เรื่องกระบวนการแข็งตัวของเลือดนั้นเกิดขึ้นได้เช่นกัน สามารถอธิบายได้ว่าเมื่อมีการเจาะเลือดออกมานอกร่างกาย หากไม่มีการเติมสารกันเลือดแข็ง และตั้งทิ้งไว้ระยะหนึ่ง เลือดจะมีการแข็งตัวแยกชั้นออกมาเป็นชั้นลิ่มเลือด หรือชั้นน้ำเหลือง ซึ่งเกิดขึ้นตามธรรมชาติอย่างไรก็ตามหากนำเลือดที่ไม่ได้เติมสารกันเลือดแข็งมาปั่นแยกด้วยเครื่องปั่นเหวี่ยงตกตะกอนความเร็วสูงแยกส่วนประกอบของเลือดนะคะเอาละค่ะตอนนี้เราเข้าใจกันแล้วก็ถือว่าสถาบันวัคซีนแห่งชาติขอให้ประชาชนนะคะเลือกรับข้อมูลข่าวสารที่มาจากแหล่งข้อมูลวิชาการที่เป็นทางการแล้วก็มีความน่าเชื่อถือได้จะดีที่สุดค่ะตอนนี้ได้เวลาส่งเสริมคนทำความดีเพื่อสังคมน่าอยู่กันแล้วในหอมความดีวันนี้เป็นหอมความดีของใครคะไปดูกันเลย ตามภาพนี้ น้องสุธิดาชมบุตรเป็นนักศึกษาสำนักวิชานิติศาสตร์หลักสูตรนิติศาสตร์บัณฑิตมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ค่ะเป็นพลเมืองดีเก็บพวงกุญแจได้แล้วนำไปประกาศหาเจ้าของซึ่งงานวินัยนักศึกษาได้ประสานเจ้าของมารับคืนเรียบร้อยแล้วไม่ว่าสิ่งของนั้นจะมากหรือน้อยในเรื่องของมูลค่าแต่สิ่งของที่เก็บได้ ไม่ใช่ของเราแล้วไม่เคยคิดว่าเป็นของตัวเองแล้วรีบตามหาเจ้าของด้วยความเป็นห่วงว่าเจ้าของจะเดือดร้อนแบบนี้ต้องขอชื่นชมมากๆนะคะคุณสุธิดาชมบุตรคุณคือหอมความดีของเราในวันนี้ค่ะ เอาละค่ะตอนนี้ไปดูราคาทองคำแล้วก็ราคาน้ำมันกันวันนี้ราคาทองคำแท่งเป็นอย่างไรไปดูค่ะ ทองคำแท่งวันนี้รับซื้อบาทละ 34,350 บาทขายออกบาทละ 34,450 บาทค่ะส่วนทองรูปพรรณรับซื้อบาทละ 33,731 บาทขายออกบาทละ 34,950 บาท ราคาน้ำมันดีเซล 29 บาท 94 สตางค์ต่อลิตรแก๊สโซฮอล์ E85 35 บาท 69 สตางค์ต่อลิตรเบนซิน 45 บาท 94 สตางค์ต่อลิตรนะคะแล้วก็ซูเปอร์พาวเวอร์ดีเซล B7 41 บาท 54 สตางค์ต่อลิตรค่ะปิดท้ายกันที่คอลัมน์ข่าวดูแล้วยิ้มในบอลลูนข่าว วันนี้เราจะได้เจอกับน้องนกค่ะท่านผู้ชมค่ะน้องนกสีสวยมากเลยอุ้ยตายแล้วน่ารักมากมาย โอ้โห ชุดลงห่วงเลยทีเดียว เขาเรียกว่าเป็นน้องนกแสนรู้ดูแล้วยิ้มนะคะยิ้มเป็นกำลังใจให้แก่กันและกันในวันนี้ค่ะ ไปดูกันว่าใครทักทายมาบ้างเอ่ยมีคุณต่อมีคุณซุปเปอร์เจมคุณจองแล้วก็คุณสิริการด้วยนะคะทักทายเข้ามาสวัสดีครับสวัสดีค่ะทุกท่านเลยนะคะทักทายทั้งปอแล้วก็น้องๆทีมงานเข้ามาน่ารักสุดๆเลยสำหรับแฟนข่าวของเราขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการรับชมครั้งต่อไปด้วยค่ะวันนี้ขอขอบพระคุณผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว ตราฉลากทองและตราแม่ครัวฉลากทองซอสหอยนางรมตราแม่ครัวตราแม่ครัวอร่อยชัวร์ทั่วไทยค่ะขอขอบพระคุณ Waste by Delivery คิดขายขยะคิดถึง Waste by Delivery นะคะ และเราจะมาติดตามเรียนข่าวสำคัญแบบนี้กันได้ใหม่ ในทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาช่วงบ่ายๆแบบนี้นะคะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนไม่ตกข่าวเมื่อติดตามวิริน Inspires เวทีข่าวของคุณ สวัสดีค่ะ